วันที่หกที่ตลาดกินซ่าน่ะสองคณะ
เออ ผมได้ฟัง
อย่าอย่าลืมไปเบิ่งเด้อสองคณะเราต้องไปให้กำลังใจ
ครับผม
สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้
<laughs> เนาะคือสิม่วนเนาะ
ฟังกัน <chuckles> ม่วน
แม่นบ่
ครับผม
เพิ่นมาแสดงฮอดหม้อง
อืม ครับ หายแล้วครับ
นี่แหละพ่อนนท์
โอ้ ทุ่มเช็กซาวด์อยู่นี่
พ่อนนท์เลาหมานประจำจ้าเดี๋ยวน้องเพิ่นจะขึ้น check sound
เออ เจ้าของเครื่องเสียง
นี่เสื้อสนใจเสื้อก็ซื้อเสื้อเด้อค่ะมีจำกัด
ตัวจักบาทครับ
ตัวละสี่ร้อยค่ะฉันก็ซื้อคือกันฉันซื้อสีสีเหลืองกับสีเขียวหวานได้สีชมพูเบิดแล้ว
อืม ทุ่มหนึ่ง แสดงทุ่มหนึ่งเลย
จ้ะโอนก็ได้จ้ะโอนก็ได้
เวทีเพิ่นแจ้งเกิดเดะ เวทีนี้นะ
จ้ะนั่นเห็นบ่เอฟ
ของแท้เดะ
ซี เพิ่นรู้จักเบิดนี่นะ
<chuckles> โอ้ย
นี่ เอฟ ซี ขนานแท้เลยตัวนี้ <laughs> อีหล่าอีหล่าแจ้งเกิดอยู่นี่เขาว่าแต่มันคนละช่วงเนาะ
ของแท้ ของแท้ แม่นครับ
มกรา
โอ้ อยากฟังเครื่องเสียงเดะ
เครื่องเสียงเขาบ่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็เช็กล่ะค่ะ
รอบ รอบ รอบล่าสุดหนึ่งพฤษภาจ้ะ
อืม อ่าตรงนี้แหละโอเคน้องไปแล้วบ่อืมอืมเดี๋ยวไปนู่นแม่ไอ้นั่นอยู่เออแต่งตัวรอคักเนาะคือสิคือสินี่ค่ะแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะนี่บรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้องได้หรือยังเสื้อได้ยัง <laughs> ซื้อบัตรนี่ค่ะนี่กลางมาค่ะมาขายเสื้อ
ผมก็อยู่หั้นล่ะ อยู่หลัง โอ้ โค้งตะวันนี่หม้อง หม้องเขาเฮ็ดบ้านใหม่นั่นน่ะ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจำได้จะได้ซื้อตั๋วลาวอยู่เลย เอฟ ซี เพิ่นจำได้นะเพิ่นมาแต่ครั้งแรกเพราะว่าตรงนี้เป็นที่แจ้งเกิดน้องแต่มันคนละช่วงเดือนอืมฮะใช่บรรยากาศจะได้ซื้อตั๋วนำพ่อเอกอยู่เดี๋ยวรอรอให้เรากินแล้วก่อนรับตั๋วสองใบตาละตาเออโอเคอ่าอ่า นี่ขายเสื้ออยู่ด้านหน้านะคะ โอโอมาแล้วค่ะมาแล้วใครจะซื้อเสื้อมาเลยพี่ยุทธบังกะโล บ่ชวนน้องตาลมาเที่ยวน้ำเดี๋ยวเพิ่นก็สิชวนดอกค่ะ นี่ค่ะน้องเพิ่นกินอยู่ก็สิบ่อยากถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้องถ่ายเอาเสื้อนี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ขายเสื้อนะคะเสื้อมีจำกัดเหลือเท่านี้ค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ อืมหมดแล้วหมดเลย ไม่มีอีกแล้วนะคะ ถ่ายรูป น้องเพิ่นกินอยู่ก็เลยบ่อยากเข้าไปนะคะ เอาได้หยังละบัดนี้โอ้ยได้ห่อหมกเออเอาแซ่บๆนัวๆอร่อยอร่อย ทุ่มหนึ่งค่ะ เลิกตีหนึ่ง อืม ฮะสอง ต่างจังหวัดถึงร้อยสี่ สแกนก็ได้นะคะ สองร้อยบาทสแกนก็ได้นะคะตั๋วชมเข้ามาค่ะถามค่าตั๋วนะคะ ก็บอกว่าสแกนได้นี่ก็เป็น เอฟ ซี น้องนะคะที่มา สองร้อยบาทคืนนี้นะคะรับรองไม่ผิดหวังชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ่ายรูปมันไม่ ที่ตะเกียบคือกันเอวเนี่ย
เดี๋ยวสิซื้อตั๋วน้ำพ่อเอกอยู่เด้อทำบุญนะคะ
เป็นจั่งใดยาย ไคแหน่แล้วบ่
กลับไม่กลับก็ทำบุญไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยว
ขายเสื้ออยู่นะคะเสื้อชุดนี้ขายหมดแล้วหมดเลยนะคะรุ่นนี้บ่เหลือแล้วเด้อพี่น้อง
อุ๊ย
นี่ก็ลูกพ่อเอกค่ะ
ครับผม ครับ
เราเป็นดาราได้นี่ พ่อเอกเป็นดารา สวัสดีค่ะ <laughs> ถ่ายเอา ได้เสื้อแขวนคอพุ่นล่ะพี่น้องเอาจนครบพุ่นล่ะ ขายเสื้อ น้องก็เล่นอยู่ จะถ่ายรูปไหม อืมบรรยากาศแบบนี้มีอีกแล้วนะคะ แม่กาโม่มาช่วยขายเฉยเลย <laughs> แม่กาโม่แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เนี่ย น้องรู้สึกว่าจะบ่ค่อยม่วน
คนเบิ่งหลายบ่น่ะ
ฮะ
คนเบิ่งหลายบ่
บ่หลายดอกค่ะพอได้ค่า
ผมบ่ค่อยได้ไลฟ์เดี๋ยวนี้คนบ่เบิ่งหลายดอกน้อย
ข้าวต้ม ใช่ ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิม
เมื่อคืนก็บ่ถึงเมื่อคืนก็สองร้อยน้อย
มือมือขึ้นสองร้อยกว่า มื้อคืนฉันไปไลฟ์อยู่ กะเอ่อแสงสีเสียงสี่พันห้าคนบ่คือเก่า
อยู่ไส
คนบ่คือเก่า
มันก็เริ่มแล้วล่ะ
น้อง น้องบ่ค่อยม่วน นี่บรรยากาศหน้างานเด้พี่น้อง ซื้อเสื้อ นี่แล้วก็เวทีก็เสร็จแล้วค่ะแสงสีเสียง เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วสวยบ่ นี่น้องน้องก็เล่นแล้วค่ะนี่น้องคนสวยก็เล่นแล้ว หมุนอีกใช่ไหม แล้วยาย เป็นอะไรมันหมุน เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม